ดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จบกัน ได้ไหมจบกันจริงๆไหมจบกันแล้วหรือยังนะความสัมพันธ์เนี่ย จบกันแล้วหรือยังจบกันได้ไหม จะจบกันหรือเปล่า จบไหมจ๊ะจบจบจบ จบไหมเอ่ยนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะจบกันได้ไหมจะจบกันได้หรือยังจะจบกันหรือเปล่านะจ๊ะ Eight of Cups Queen อ่า The Empress King of Wands Queen of Wands จะจบกันได้ยังไงในเมื่อคุณรักกัน <laughs> คุณรักกันมากขนาดนี้จะจบกันได้ยังไง จบกันไม่ได้หรอก Eight of Pentacles แปดเหรียญ อืม ยังไม่จบนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จบกันแล้วหรือยังยังนะคะ ความสัมพันธ์นี้จบกันได้ไหมไม่จบค่ะ จบกันไม่ได้ค่ะ เพราะว่ารักกันมากค่ะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะจบกันไหมไม่จบค่ะนะคะ <laughs> มีพลังงานแห่งความเป็นคู่กันสูงมาก เป็นตัวจริงของกันและกันอยู่ในใจนะคะ แต่อาจจะมีการแบบว่าเงียบๆกันไปหรือว่าแบบ เอ่อ ไม่ให้ความชัดเจนอะไรอย่างงี้นะคะมีความเอ่อก็เอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะคะ ถ้าเป็นแบบสถานการณ์แอบรักแอบชอบก็คือแบบคุณอาจจะถอดใจนะแอบชอบเขาอยู่เนี่ยทำไมไม่ action อะไรสักทีเลยคุณอาจจะถอดใจก็เลยจะเข้ามาดูว่าจะจบไหมจะจบกันได้ไหมนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดิวกันแล้วนะคะ คุณกับเขามั่นคงต่อกันมากๆเลยนะคะ มีพลังงานแห่งความเป็นคู่กันสูงมากและก็จากหน้าไพ่นะคะ คุณรักกันมาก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 ก็คือยังไม่จบค่ะ จบกันไม่ได้ค่ะนะสำหรับคนที่เงียบกันไป move on กันหรือว่าบล็อกกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะ เขาเอา account อื่นมาส่องคุณอย่างแน่นอนค่ะ ยังไงก็ไม่จบนะจ๊ะ ไม่จบค่ะ Three of Cups สามถ้วย Two of Pentacles สองเหรียญ Six of Wands หกไม้เท้านะคะ The Death แล้วก็ Ten of Swords Six of Pentacles คุณกับเขารักกันมาก รักกันที่สุดเลย และก็มีความคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา มีความอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ก็ยังชะลออยู่ ชะลอความสัมพันธ์อยู่นะคะ เพราะว่ายังจัดแจงจัดการอะไร เอ่อ ยังจัดการกับปัญหาอะไรยังไม่ได้นะคะ ก็เลยเลือกที่จะจบนิ่งเงียบหรือ เอ่อ ชะลอความสัมพันธ์อยู่นะคะ เพื่อที่จะให้ เอ่อ ต่างฝ่ายต่างที่แบบ รอ อ่า นะคะ หยุดเพื่อรอนะคะ รอความรักของคุณนะคะ เขาก็หยุดเพื่อรอความรักของคุณ คุณก็หยุดเพื่อรอเขานะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องจัดการจัดแจงปัญหาต่างๆอยู่นะคะ ก็รอเวลาที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ ให้มันขาวสะอาดใสสะอาดนะคะ ถึงจะ action กับคุณในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ แต่ถามว่าจะจบไหมไม่จบนะคะ ก็คืออาจจะมี The Day หรือสิบดาบนะคะ อาจจะจะจบในเรื่องของปัญหามากกว่านะ ก็พยายามที่จบเรื่องของปัญหา คุณก็เอ่อพยายามที่จะเคลียร์ตัวเองนะคะ ทั้งคู่เพื่อที่จะได้มา action กับคุณในเรื่องของความรักนั่นเอง ถามว่าจบกันไหมไม่จบนะจ๊ะ ไม่จ๊ะนะจ๊ะ แล้วถ้าไม่จบแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร อ่ะ ขยี้ต่อไป ความสัมพันธ์เป็นสามดาบเหรอ อ้าว เป็น justice นะคะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ Nine of Swords อืม ห้าเหรียญ Six of Cups ก็คือ ถ้ายังจบกันไม่ได้ความสัมพันธ์เป็นสามดาบเนี่ย แล้วจะมี Justice ออกมา Knight Sword ออกมาสามใบเนี่ยนะคะ แม่หมอมองว่าเขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปอย่างแน่นอน เขาจะไม่ยอมเจ็บปวดอีกแล้ว เขาจะไม่ยอมผิดหวังอีกแล้ว เพราะเขารักคุณจริงๆค่ะ นะ เขาเองรักคุณมากๆ ถึงจะมีความแตกต่างกันก็ตามนะคะ แตกต่างโดยสิ้นเชิง ทุกสิ่งทุกอย่างแตกต่างกันมากจนเกินไปนะคะ แต่เขาก็รักคุณนะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรมากก็ตามนะคะ เขาก็ยังคงจะรักคุณอยู่นะคะ ก็มีโอกาสได้ ยูเทิร์น รียูเนียนกันแน่นอน ก็รอรอรอนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรอีกนะ มาดูต่อ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรอีก แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรอีกนะ Very soon อืม นะ Getting to know each other เดี๋ยวก็จะได้เจอกันนะ นี่ไง Reconciliation Reconciliation ก็จะได้กลับมา ได้กลับมาคืนดีกัน ได้กลับมา เอ่อ สานต่อความสัมพันธ์ ได้กลับมา action เขาจะ action อะไรบางอย่างกับคุณนะคะ แต่ว่าก็ต้องรอก่อน Finance and Credit นะคะ รอก่อนนะคะ อืม แล้วก็ separation ก็หมายถึงว่า คือกลับมาได้คุยกัน มีความแบบ เอ่อ ปรับความเข้าใจกัน แต่ก็ยังไม่ได้แบบ เอ่อ ชัดเจนอะไรมากนัก ก็ต้องรอก่อน ก็คือเขาเนี่ยจะไม่ยอม เขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปอย่างแน่นอน เขาจะต้องดึงคุณกลับเข้ามาในชีวิตอีกอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาเนี่ยรักคุณจริงๆ รักคุณมากๆเลยทีเดียวเชียวนะคะ มาดูซิว่าเขามีข้อความฝากถึงคุณด้วยนะคะวันนี้ เขามีข้อความอะไรฝากถึงคุณนะ เขามีข้อความอะไรฝากถึงคุณนะคะ การตัดสินใจ คิดถึงเธอมากรู้ไหม อิ้วอิ้วฟินเวอร์เวอร์วัง ฉันก็คือฉัน อือหือ อีโก้ ความผูกพัน เขาผูกพันกับคุณมากนะ อยากให้รู้ว่ารักนะ เออ นะจ๊ะ ก็คือยังจบกันไม่ได้หรอก เพราะว่ารักกันมากนั่นเองนะคะ ก็จบไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ